นี่สิมาแชร์เทคนิคการเฮ็ดมันหัวใหญ่ มันมีเทคนิคอยู่เล็กๆน้อยๆ ที่หลายคนบ่รู้จัก ส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรกรรายใหม่นะครับ ที่บ่รู้จัก ผมจะมาเว้าสู่ฟังบัดนี้ เฮ็ดแบบนี้แหละ มันจะได้แบบนี้เลย คันเฮ็ดตามผมนะ เดี๋ยวมาเว้าสู่ฟังเด้อ บัดนี้ตั้งใจเด้อ ท่อนพันธุ์นี่สำคัญที่สุดเลย ต้องมีขนาดความยาว 20 ถึง 25 เซนนี่ ผ่านการทดลองมาแล้วเด้อครับ บ่มีทฤษฎี ทดลองมาแล้ว เฮ็ดมาหลายปีแล้ว ในพื้นที่ 100 กว่าไร่นี่ เฮ็ดแบบนี้มาโดยตลอดเลย หลังจากที่ทดลองแล้วประสบความสำเร็จ มื้อนี้สิมาแชร์ ท่อนพันธุ์มีความยาว 20 ถึง 25 เซน น้อยกว่า 20 เซนนี่ มันจะแห้งไว มันมีโอกาสแห้งสูง ถ้ายาวเกิน 25 เซนก็บ่ดี หัวบ่ใหญ่ พอลำสั้นปุ๊บ เหง้ามันของเฮานี่สิขยายได้ใหญ่ สิขยายได้ใหญ่ ใหญ่แบบสุดลำเลยนี่ แบบนี้ นี่ครับ แบบนี้ใหญ่จนสุดลำเลย พอมันใหญ่ปุ๊บ ฐานเหง้ามันมันก็จะใหญ่ พอฐานเหง้ามันใหญ่ปุ๊บ หัวใหญ่ หัวดกเด้บาดนี้ แล้วความลึกในการเสียบเอาแค่ 8 ถึง 10 เซนพอ มันจะอยู่ผิวๆดิน แล้วออกซิเจนในดินมันสูง แล้วดินมันโปร่ง หัวมันจะใหญ่ไปได้ใหญ่ ถ้าเฮาปลูกลึก ความแน่นของดินยิ่งลึก ดินยิ่งแน่น เอามือโกยเบิ่งเด้อ แฮ่งลึกดินยิ่งแน่น หัวมันใหญ่บ่ได้ มันก็จะมาไข่โอโปอยู่ตรงเหง้านี่ ถ้าเฮาเสียบลึกๆอะ บัดนี้หัวก็สิสั่นๆ ป้อมๆ อันนั้นบ่เอา อย่าไปเสียบลึก เอา 8 ถึง 10 เซนพอ เอาลำสั้น ถ้าลำยาวล่ะ เป็นหยังคือบ่เอาลำยาว ลำยาวมันก็เกิดดี แต่ว่าข้อเสียของมันคือ มันจะแตกง่าอยู่เพีย แตกกิ่งอยู่เพีย พอมันแตกกิ่งอยู่สูงปุ๊บ ง่ามันก็จะน้อย เพราะว่าเหง้ามันใหญ่แบบพวกนี้บ่ได้ ใหญ่ก็จริงอยู่ แต่ว่ามันบ่ส่ำพวกนี้ดอก บัดนี้ฐานเหง้ามันก็จะน้อยกว่ากัน มันก็สิเฮ็ดให้หัวมันของเฮานี่บ่ได้แบบนี้ บ่เต็มที่ครับ เอาสั้นดีกว่า มื้อนี้ก็สิมาเว้าให้ฟังแค่นี้แหละ คนที่ปลูกใหม่ เอาลองวิธีนี้ผมไปปลูกเบิ่ง เพิ่มเติมนิดนึง คือระยะห่าง ระยะห่าง พอเฮาปลูกตื้นปุ๊บ ระยะห่างเฮาต้องมีความห่าง อย่างน้อยๆ คือเมตร 20 คูณ 90 ครับ เป็นหยังคือต้องเอาห่าง ถ้าปลูกถี่ปุ๊บ มันจะล้ม เพราะว่าเฮาปลูกตื้น เวลามันล้มปุ๊บ มันจะล้มเป็นโดมิโนเลย ล้มไปหลาย เป็นเวิ้ง เป็นเวิ้ง เป็นเวิ้งเลย เพราะฉะนั้นเฮาปลูกห่าง พอเฮาปลูกห่างหมายถึงว่า มันเป็นการบังคับมันไปในโตเลยว่า มันต้องพยุงโตของมันน่ะให้อยู่ แล้วการพยุงตัวของมันเนี่ย ในความที่เฮาปลูกห่างปุ๊บ มันได้รับแสงแดด ได้รับออกซิเจนได้เต็มที่ มันก็สิแตกกิ่ง แตกง่าได้แบบสมบูรณ์ แล้วก็หัวมันเนี่ย มันก็สิแตกไปได้ไว แตกไปได้ใหญ่ เพื่อมันสิพยุงต้นของมันเนี่ยบ่ให้ล้ม มันก็เลยกลายเป็นการบังคับให้มันหัวใหญ่ ประมาณนั้นเอาอีหลีไปลองเบิ่ง ไปลองคนละไร่ก็ได้ครับ รับรองว่าบ่ผิดหวัง แต่ว่าคลิปต่อไปผมจะเฮ็ดเกี่ยวกับปรับปรุงดิน คือขั้นตอนนี้นี่โอเคแล้ว ไปปลูกโอเค แต่ว่ามันจะมีขั้นตอนปรุงดิน คุณต้องปรุงดินให้เยี่ยมก่อน ปรุงดินให้ดีก่อน จังมาปลูกวิธีนี้ แล้วผมจะมาบอกปุ๋ยอีกเทื่อนึงว่าใส่ปุ๋ยสูตรใด เอาแบบว่าให้ครบเลย